ไปแล้วโอ้โห ตอนแรกกูนึกว่าเครื่องตัดหญ้าที่ไหนได้เป็นรถนอกราคาแสนกว่าบาทว้ายกูจะบ้าตายแพงด้วยโอ้มันดีจัง โอ้โห อย่าดูมันดี เอาแล้วเสียงวินวินกันแล้วในรุ่นนี้ทำการแข่งขันกันสามรอบสนามด้วยโอ้โห ดูเด็กบัญชีดูเด็กบัญชี ดูใจมันดูใจมัน อาชินไล่แล้วอาชิน โอ้โห ดูเด็กขี่เป็นยังไงไม่เบากันเลยเอาแล้วพันโทเว้ยไอ้กาวาน กาวานเว้ย ไอ้กาวานกูเอาอีกแล้วไอ้กาวานกูพันโท พันโทชนะงี้ไว้พันเอก อาชินอาชินไล่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าสำราญ โอ้โห ดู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 มันไม่เบาเลย รถตัวนี้ไม่มีขาดปิดกันอย่างเดียว เอาดูด้วยดูด้วยเด็กด้วย เอาไม่เป็นไร เอออย่างนี้คือ ตีก็เอาเอาไปเรื่อยๆนะ นะครับ ไม่ยอมกันเลยทีเดียวนะครับไม่ยอมกันเลยเรื่องการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากการแข่งขันมันก็ไปเล่นกัน ไอ้พวกกันเนี่ยมันก็อ้าว ไอ้พันโทมันเหลือพันตีแล้ว ไอ้ยังนี่เฮ้ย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 เอาเลยเว้ยเข้าออกเว้ยพันโทเข้าในเว้ยโอ้โห เข้านอกเอาแล้วกดกันเต็มๆแล้ว กูได้เบียร์อีกแล้วไอ้ทิ้งนี่เข้าที่หนึ่งกูได้เบียร์แล้วมันลักจากพ่อไปซื้อเบียร์มาให้คนตก เอาแล้วสามรอบสนาม ไปแล้วพันโทไล่อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันโทไม่แน่เว้ยพันโทไม่แน่เว้ยพันโทไล่เว้ย อาทิตย์จะหนีไปไหน ก็มีเก่งกันทุกคนนั่นแหละนะไม่ว่าจะลูกน้องกายก็เหมือนกัน น้องเอด้วย อ้าว จะแบ่งเปรียบเหรอ เอาจะแบ่งเปรียบไอ้พันโทตลาดไปแล้วเอาเอามันได้ยินตามมันพูดหรือเปล่าว่าไอ้พันโท เออ เอาอาเจนอาเจนไม่ยอมเฮ้ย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  เฮ้ยอันนี้ อาทิตย์มันเก๋าเฮ้ยพันโทเก๋าเลยว่ะ อาทิตย์เก๋าไม่พอพันโทเก๋ากว่าอีก โอ้โห เป็นไง อาจารย์วานแหกนี่แล้วเฮ้ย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 โอ้โห มันโดนของดีแล้ว รอบสุดท้ายหรือเปล่ารอบสุดท้ายหรือเปล่า เอา เฮ้ยเอา เอาเลยเฮ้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 ย โอ้โห